วันนี้พ่อหลวงบัญชาหมู่ที่ 4 ได้พาพี่น้องประชาชนมาพัฒนาลำเหมือง เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ
ครับ ผมนายบัญชา ภักดีคีรีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านปง หางดง เชียงใหม่ วันนี้ก็ได้นำชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้น้ำของบ้านทุ่งโป่งทุกหลังคาเรือนนะครับ มาร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดฝายชื่อฝายวังหลวง แล้วก็มีพี่น้องหลายๆ คนนะครับทำในส่วนของทำความสะอาดลำเหมือง เพื่อจะได้นำน้ำไปใช้ให้กับชาวบ้านได้อย่างสะดวก เช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมา วันนี้มีเลี้ยงขอคารวะเจ้าที่เจ้าดินด้วยในส่วนของฝายที่นี่นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วม
วันนี้มาพัฒนา วันพ่อแห่งชาติ พี่น้องหมู่ 4 อ่ะ ชูสองนิ้ว
ไปบินแม่เนี่ย อย่าไปชูสองนิ้วนะ อันตรายอ่ะ ต้องรัก
เนี่ยเข้า 60 นี่นะ บึดเป็นหนึ่ง บึดเป็นหนึ่งเจ้า
นะ เตรียมเถอะ เตรียมเถอะเจียว บ่ถ้าเดือดร้อนนะ เตรียม